โอ้เมื่อคืนเกิดเรื่องวุ่นวายที่กัมพูชานะครับเนื่องจากพวกเขาจัดงานเทศกาลวันเคาท์ดาวน์แต่ไม่รู้จัดกันอีท่าไหนนะ ทำไฟไหม้ทั้งเวทีเลยนะครับรวมถึงทำให้พระบรมมหาราชวังบางส่วนของกษัตริย์ของพวกเขาเนี่ยไม่เสียหายไปด้วยนะครับส่วนคนเขมรเนี่ยก็วิ่งหนีกันจ้าละหวั่นเลยก็กลับสวัสดีน้องๆหนูๆทุกคนด้วยนะจ๊ะวันนี้ก็กลับมาเจอกันอีกแล้วกับช่องของน้าหัวงอกคนนี้คนเดิมนะครับเหมือนเดิมก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้ถ้าทุกๆคนได้ยินเสียงน้าแบบนี้แล้วก็ยกนิ้วขึ้นมาหนึ่งนิ้วแล้วก็จิ้มไปที่ตุ่มไลค์กันคนละหนึ่งทีโดยอัตโนมัติด้วยใครที่กดแล้วนะก็ต้องกลับงามๆขอบพระคุณมาก แต่ว่าก่อนที่เราจะไปฟังเนื้อหาสาระของคลิปนี้นะมีสิ่งที่น่าสนใจมาฝากทุกๆคนกันด้วยนะถ้าอยากจะฟังคลิปนะแล้วนอนหลับสบายๆเนี่ยนะมีหมอนหนุนนุ่มๆจากโซโลมอนซึ่งยี่ห้อนี้เนี่ยต้องบอกว่าเป็นยี่ห้อที่นิยมมากๆตามโรงแรมที่เขาใช้กันนะครับซึ่งซื้อตอนนี้เนี่ยแถมกันไปเลยหมอนข้างหนึ่งใบเอาไปนอนกอดกันแบบชิวๆรับรองว่าฟังคลิปนะนอนกอดหมอนข้างไปนุนหมอนโซโลมอนรับรองว่าฟินสุดๆส่วนวัสดุภายในเนี่ยก็ไม่ได้ไก่กาอะไรเล่นะจ๊ะทำมาจากเส้นใยโพลีเอสเตอร์แล้วก็มีคุณสมบัติในการป้องกันโรคภูมิแพ้ต่อต้านเชื้อแบคทีเรียแล้วใครที่นอนแล้วมีอาการปวดคอเนี่ยรับรองว่าถ้าสั่งหมอนโซโลมอนนี้อาการปวดคอจะค่อยๆทุเลาดีขึ้นนะครับถ้าใครสนใจอย่าลืมคลิกกันไปคนละ หนึ่งถึงสอง ใบนะจ๊ะย้ำกันอีกทีช่วงนี้มีโปรโมชั่นซื้อหมอนหนึ่งใบแถมหมอนข้างกันไปเลยส่วนสำหรับในคลิปนี้นะก็จะมาพูดถึงประเด็นที่คนเขมรเขากำลังให้ความสนใจกันเป็นอย่างมากเลยนะครับเพียงแต่ในตอนนี้เนี่ยดูเหมือนพวกเขาจะพยายามปิดข่าวเรื่องนี้ให้มิดชิดที่สุดเท่าที่จะทำได้เนื่องจากว่ากลัวคนไทยรวมถึงคนเวียดนามจะเอาข่าวนี้ไปล้อกันคือต้องบอกไว้ก่อนนะครับเมื่อคืนที่ผ่านมาเนี่ยที่เมืองเสียมเรียบแถวแถวบริเวณพระมหาราชวังของคนกัมพูชาเขามีการจัดงานวันเคาท์ดาวน์กันด้วยนะซึ่งบริเวณนั้นเนี่ยก็เคยมีการจัดงานเทศกาลเรือกันมาแล้วครั้งหนึ่งถ้าทุกคนยังพอจำกันได้ซึ่งตอนนั้นเนี่ยที่จัดงานเทศกาลเรือทุกอย่างมันก็ผ่านไปได้ด้วยดีจะมีสิ่งที่มันไม่ค่อยดีเกิดขึ้นแค่หนึ่งอย่างก็คือขยะมันเยอะมากๆและเนื่องด้วยสถานที่จัดงานในครั้งที่ผ่านมาเนี่ยมันสำเร็จลุล่วงแล้วมันก็ดูใหญ่โตงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เนี่ยก็ควรที่จะจัดงานที่สถานที่เดิม โดยเป็นการจัดงานคอนเสิร์ตใหญ่ยักษ์ขึ้นที่บริเวณแถวๆนั้นนะครับลักษณะการจัดงานเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับที่ประเทศไทยเราเคยจัดกันอยู่นั่นแหละก็คือจะมีเวทีคอนเสิร์ตแล้วพอถึงเวลาที่จะเคาน์ดาวน์เนี่ยก็จะมีการนับ สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ตูมแล้วก็ปล่อยพลุนะครับตามสไตล์ซึ่งตอนที่จุดพลุกันเนี่ยปังปังปังสักพักนะครับไม่แน่ใจว่าจุดกันที่ท่าไหนนะไฟเนี่ยมันดันไปติดตรงแถวบริเวณรูปของกษัตริย์ของพวกเขานะครับก็คือกษัตริย์สีหมุนีกษัตริย์องค์ปัจจุบันของกัมพูชานั่นแหละและหลังจากนั้นนะครับรูปเนี่ยมันก็ไหม้วอดจนเกือบจะหมดแล้วก็ลามมาถึงเวทีใหญ่ที่พวกเขาจัดคอนเสิร์ตกันเอาไว้ด้วยแค่นั้นไม่พอนะครับไฟยังลามไปถึงบางส่วนของพระราชวังของกษัตริย์ของพวกเขาอีกต่างหากเรียกได้ว่าเกิดความวุ่นวายกันสุดๆซึ่งคนเขมรในบริเวณแถวๆนั้นเนี่ยก็วิ่งหนีกันจ้าละหวั่น แต่คนที่วิ่งเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะอยู่แถวๆที่มีไฟนะครับคนที่อยู่ในบริเวณอื่นๆก็จะไม่ค่อยวิ่งกันสักเท่าไหร่เนื่องจากว่ามันค่อนข้างจะไกลเพียงแต่หลังจากที่มีการเกิดเพลิงไหม้ในครั้งนี้ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะต้องหยุดลงในทันทีแล้วก็ให้คนทุกคนเนี่ยทยอยกลับบ้านกลับช่องไปซะ เนื่องจากจะได้มีการเคลียร์พื้นที่ด้วยความรวดเร็วซึ่งหลังจากที่มีการประกาศออกมาแบบนี้นะครับก็มีพวกอินฟูเขมรหรือว่าสื่อเขมรเนี่ยได้เริ่มมีการทำข่าวว่ามีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นเกี่ยวกับการจุดพลุแล้วก็ทำให้มันเกิดเพลิงไหม้ขึ้นแต่ประเด็นมันอยู่ที่ว่าอยู่ดีๆก็มีกระแสออกมาของพวกเขานะครับว่าเราไม่ควรที่จะแชร์คลิปนี้ออกไปเพราะถ้าเราแชร์ออกไปเนี่ยเดี๋ยวมันจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของเราในอนาคตได้ และประเด็นสำคัญอีกหนึ่งอย่างก็คือถ้าพวกเสียมรู้หรือว่าพวกคนเวียดนามรู้พวกเขาจะเอาข่าวนี้ไปเล่าเป็นเรื่องตลกกันไปซะก็เลยมีการทำแคมเปญให้ทุกๆคนเนี่ยช่วยกันลบคลิปนี้ออกจากโลกโซเชียลแล้วถ้าใครที่ไม่ลบเราจะต้องช่วยลุมรายงานเพจนั้นให้มันปลิวไปซะเพราะถือว่าเป็นพวกที่ไม่รักชาติ ถ้ารักชาติจริงๆเนี่ยจะต้องไม่กระจายข่าวนี้ออกไปอย่างไรก็ตามนะครับในตอนนี้เบื้องต้นยังไม่มีการเปิดเผยออกมาแต่อย่างใดว่ามีผู้เสียชีวิตหรือว่าผู้บาดเจ็บหรือเปล่าแต่ประเด็นคือการจัดงานครั้งนี้ของกัมพูชาต้องเรียกได้ว่าล่มแบบไม่เป็นท่าเลยก็ว่าได้ถึงแม้จะมีการเคลมใหญ่โตว่าเป็นการจัดงานที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ชาติของกัมพูชากับการเคาท์ดาวน์ในครั้งนี้เพราะมีการเตรียมงานเอาไว้ประมาณสิบกว่าวันนะครับโอ้โห ขนาดเตรียมงานยังใช้เวลาแค่สิบวันเองเหรอครับเนี่ยจริงๆน่าจะนานกว่านั้นนะ ก็อย่างนี้แหละนะอย่างที่เตือนกันไว้ไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งปล่อยให้ทำอะไรเองเนี่ยมันก็จะออกมาเป็นแบบนี้แทบจะทุกครั้งนะครับแล้วก็ไม่เข็ดกันสักทีไอ้งานก่อนหน้านี้ที่จัดออกมาแล้วมันประสบความสำเร็จแทบจะทุกครั้งเนี่ยส่วนใหญ่ก็เป็นการช่วยเหลือจากประเทศไทยเรานี่แหละเพียงแต่ช่วงหลังๆดูเหมือนกับพวกเขาจะเริ่มไม่อยากจะเสียเงินจ้างบริษัทจากประเทศไทยแล้วนะครับก็เลยมีการจัดงานกันเองและสุดท้ายก็อย่างที่เห็นเกิดเหตุไฟไหม้กันซะอย่างนั้นทีนี้เดี๋ยวเราลองไปฟังคอมเมนต์เต็มๆของคนเขมรกันหน่อยดีกว่าว่าหลังจากที่มันเกิดเหตุการณ์ไฟไหม้ขึ้นเนี่ยเพราะข้อผิดพลาดจากการจุดพลุพวกเขามีความคิดเห็นยังไงกันบ้างคอมเมนต์แรกเขาบอกว่าฝากทุกคนอย่าแชร์คลิปนี้ออกไปไม่งั้นจะส่งผลกระทบกับการท่องเที่ยวของเราได้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่านี่เป็นเรื่องของหน้าตาของประเทศได้โปรดอย่าแชร์คลิปอะไรออกไปเราจะต้องแชร์คลิปเฉพาะที่มันมีแต่เรื่องดีๆของประเทศกัมพูชาอย่าแชร์สิ่งที่ทำให้ชาติเรานั้นเสื่อมเสีย เพราะยังไงซะสิ่งที่มันเกิดขึ้นก็เป็นสิ่งที่ไม่มีใครอยากให้เกิดคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องไม่แชร์คลิปนี้ออกไปนี่คือสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับประเทศชาติคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่เป็นเด็กเขมรที่แท้จริงเราจะต้องไม่แชร์คลิปนี้และถ้าใครที่แชร์เราจะต้องช่วยกันรายงานเพจนั้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าปีนี้เกิดข้อผิดพลาดเกิดขึ้นหวังว่าปีหน้าถ้าหากจัดงานแบบนี้ขึ้นอีกมันจะไม่มีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่ามีหลายคนที่เลือกจะถ่ายคลิปและเลือกที่จะแชร์คลิปไม่เข้าใจว่าจะทำแบบนั้นไปเพื่ออะไรเพราะมันไม่ส่งผลประโยชน์อะไรกับประเทศชาติคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราไม่ควรโพสต์เรื่องแย่ๆของประเทศของเรา คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าก่อนที่จะโพสต์พวกคุณควรคิดถึงความพยายามของคนที่ตั้งใจจัดงานนี้ขึ้นมาสักนิดนึงพวกเขาทุ่มเททุกสิ่งทุกอย่างเพื่อส่งเสริมวัฒนธรรมของกัมพูชาซึ่งสุดท้ายจะมีข้อผิดพลาดเกิดขึ้นแต่เราก็สามารถช่วยเหลือพวกเขาได้นั่นคือเราไม่แชร์เรื่องเสียหายแบบนี้ออกไปสู่สายตาของชาวโลกคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเราต้องรีบลบคลิปนี้ออกไปก่อนที่พวกบ้านเลขที่สองจะรู้คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าอย่าแชร์คลิปนี้ออกไปมันจะส่งผลกระทบกับประเทศชาติและที่สำคัญเราไม่ควรให้พวกบ้านเลขที่สองรู้เรื่องนี้ คอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าในฐานะที่ฉันเป็นคนเขมรฉันจะไม่แชร์คลิปและสิ่งที่ไม่ดีภายในประเทศของฉันออกไปสู่โลกโซเชียลคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าได้โปรดลบคลิปนี้ระวังมันจะกลายเป็นข่าวดังที่ประเทศไทยคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไม่เข้าใจทำไมชาวต่างชาติถึงต้องหัวเราะกับข่าวนี้ด้วยคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าคนที่แชร์คลิปนี้พวกคุณไม่คิดถึงหน้าตาของคนเขมรด้วยกันเองเลยคุณกำลังทำให้ชาวต่างชาตินั้นกำลังดูถูกเราอยู่คอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าบางคนอยากจะดังด้วยการแชร์คลิปนี้ไม่คิดถึงหน้าตาของประเทศชาติพวกแกกำลังทำให้เพื่อนบ้านนั้นหัวเราะเยาะเราคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าฉันเป็นคนที่อยู่ในเหตุการณ์อยากจะบอกว่าคนที่อยู่ในบริเวณนั้นไม่มีใครคิดจะทำอะไรเลยสักอย่างทุกคนมัวแต่ถือโทรศัพท์และยกขึ้นมาถ่ายคลิปคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าอย่าแชร์คลิปนี้อย่าแชร์ข่าวนี้เราต้องทำเพื่อชาติของเราคอมเมนต์ต่อมาก็บอกว่าเรื่องแย่ๆภายในประเทศเราอย่าประกาศให้ชาวโลกได้รู้แล้วถ้าใครที่ไม่ยอมลบคลิปเราจะต้องเข้าไปรุมรายงานเพจนั้นให้มันปลิวคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าเราจะต้องไม่ทำให้เพื่อนบ้านนั้นดูถูกเราได้เราจะต้องไม่โพสต์คลิปอะไรแบบนี้ลงบนโลกโซเชียล การทำแบบนี้ก็เหมือนกับการช่วยเหลือประเทศชาติทางอ้อมได้แล้วคอมเมนต์ต่อมาเขาบอกว่าไอ้พวกคนที่มันแชร์คลิปเป็นพวกไม่มีสมอง รัฐบาลควรที่จะจับไอ้พวกนั้นเข้าไปปรับเงินข้อหาสร้างความเสื่อมเสียให้กับประเทศกัมพูชาอ่ะก็คอมเมนต์ของคนเขมรไปฟังกันประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับโอ้โหคอมเมนต์ก็จะคล้ายๆกันเลยนะครับก็คือแทบจะ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ คือไม่อยากจะให้เรื่องนี้เนี่ยมันถูกแชร์ไปในโลกโซเชียลมีเดียนะครับเพราะว่าพวกเขาไม่อยากให้เรื่องนี้มันรู้ถึงชาวต่างชาติเพราะอาจจะสูญเสียการท่องเที่ยวในอนาคตก็ว่าได้แล้วก็รวมไปถึงไม่อยากให้เพื่อนบ้านเนี่ยเอาเรื่องนี้ไปล้อนะครับซึ่งเพื่อนบ้านก็น่าจะหมายถึงประเทศไทยเรานี่แหละแต่ก็ต้องขอโทษด้วยกันแล้วกันนะครับพอดีเมื่อคืนเนี่ยนะไม่ได้นอนนะครับแล้วพอดีเห็นข่าวนี้พอดีก็เลยรีบตาลีตะเหลือกลุกมาทำข่าวก่อนที่คนเขมรเขาจะลบคลิปแล้วก็ลบข้อมูลออกไปจากโลกโซเชียลมีเดียนะครับก็ต้องขอโทษคนเขมรด้วยนะที่ทำข่าวทันนะครับแต่แต่แต่อัปเดตหน่อยนิดนึงเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาระหว่างที่นากำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยมันมีการเปิดเผยจากทางรัฐบาลกัมพูเชียออกมาแล้วนะครับว่าเหตุการณ์ในครั้งนี้ไม่มีผู้เสียชีวิตแล้วก็ไม่มีคนบาดเจ็บสักคนนะครับซึ่งก็ไม่รู้จะเชื่อได้หรือเปล่านะแต่ก็ขอให้มันเป็นแบบนั้นก็แล้วกันนะครับเพราะยังไงเนี่ยนะก็ไม่อยากให้มีการสูญเสียระดับต้องมีคนบาดเจ็บหรือว่าต้องมีการเสียชีวิตกันไปนะครับก็ประมาณนี้ก็แล้วกันนะสำหรับในคลิปคลิปนี้แล้วทุกๆคนล่ะมีความคิดเห็นยังไงบ้างอย่าลืมรบกวนคอมเมนต์กันแบบสุภาพชนให้นาทราบกันด้วยก็แล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้มันก็หมดเวลาของนาแล้วแต่ว่าก่อนจะลากันไปเนี่ยก็ขอสวัสดีปีใหม่ทุกๆคนด้วยกันแล้วกันนะครับวันนี้เป็นวันที่หนึ่งมกราคมเป็นวันแรกของปีใหม่นี้นะครับก็อยากให้ทุกคนเนี่ยตื่นขึ้นมาด้วยความสดใสแล้วก็ขอให้ทุกคนมีเงินมีทองใช้กันตลอดปีนี้และปีต่อๆไปด้วยกันแล้วกันนะครับส่วนสำหรับในคลิปนี้ก็หมดเวลาของนาแล้วขออนุญาตลากันเลยสวัสดีและสวีดัสครับ